สวัสดีครับพี่น้องครับ เอ่อคลิปนี้ครับ ต่อจาก อี พี แรก อ่าเชื่อว่าเป็น อี พี ที่สามก็ได้นะครับ เพราะว่า อี พี ที่สองนี่บ่ประสบความสำเร็จนะครับฝนตกนะครับ แล้วก็บ่ได้หุ้มถัง จุดไฟบ่ติดนะครับ ฝนก็ตกใส่ ก็เลย นี่มาลองใหม่ครับ สถานที่ใหม่ ครับ อี พี สามครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง อ่านี่ผมเอาเตามาเลี้ยงแล้วนะครับ หุ้มฉนวน ก็คือ ฉนวนของผมนี่เป็น ถังนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ฉนวนนะครับ ฉนวนกันความร้อนนะครับ ผมเห็นเขาว่า เอาตัวนี้แหละเอาสังกะสีเก่าเนี่ยนะครับ มาใส่ แล้วจากหน่อยก็จะเอาดินมาแปะตัวนี้นะครับ แปะ แต่นี่ผมใส่ ผมใส่ไม้ไปแล้วนะครับ นี่ มีแต่ไม้ใหญ่ๆพี่น้องนะครับนี่ไม้ใหญ่ๆนะครับ ก็ เดี๋ยวสิทดลองเบิ่งนะครับ พี่น้อง มื้อนี้กับฝนฟ้ากะ แดดกะจ้า จ้าจ้าบดบดนะครับนะ ใส่ข้างห้องน้ำนะพี่น้องมันมีพื้นนะครับนี่พื้นเก่า เลยใส่ทั้งพื้นลองเบิ่งนะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวรอบนี้สีมา ทดลองเผานะครับ ด้วยการหุ้มฉนวนสังกะสีนะครับเอาสังกะสีเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ บูฉนวนเรียบร้อยครับเอาดินใส่ นี่ครับ ไฟก็ลุกแล้วนะครับนี่ไฟในเตานะครับ อ่าผมเริ่มตอน เดี๋ยวพี่น้อง ผมเริ่มจุดไฟนะครับตอนสิบสี่นาฬิกา ห้าสิบสามนาทีนะครับพี่น้องนะครับ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับเดี๋ยว ก็ นี่ ตอนนี้ก็ เป็นควันขึ้นนะครับพี่น้องอาจจะแนมบ่เห็นครับนี่นี่นี่เห็นบ่ครับเห็นนิดๆน้อยๆนะครับ นี่คือบูฉนวนนะครับที่ที่ผม เฮ็ดเมื่อวานแล้วมันฝนตกนะครับ มันบ่มันบ่ประสบความสำเร็จครับบัดนี้มาฮอดนี้ ก็เลยนี่ดินครับผมผมศึกษาใน YouTube นะครับเห็นพี่ๆหลายคลิปเขาเฮ็ดนะครับ บอกว่า ทั้งเทิงก็ เฮาบ่ได้บูฉนวนนะครับเฮาก็เอาดินนะครับ โปะความร้อนไว้เทิงฝามันนะครับให้มันความร้อนมันคงที่ไว้นะครับเพิ่นว่า ครับผมก็ ลองเบิ่งตามเพิ่นนะครับ อันนี้ ผมใส่ใส่ไม้จนเต็มนะครับแล้วก็ บุฉนวนทางนอกก็สังกะสีเก่าครับ ดินตรงนี้ก็แค่ปิดปิดไว้ซื่อพี่น้องนะครับบ่ให้หูมันออกซื่อนะครับ แล้วก็ลองเบิ่งตามเพิ่นว่า เดี๋ยวมื้อนี้ สิลองเบิ่งนะครับว่ามันจะใช้เวลา จักชั่วโมงนะครับ ไฟจังสิติดนะครับเพราะว่า นี่เป็นเตาแรกถือว่าเป็นเตาแรกเลยนะครับเตาหมู่บ้าน อี พี สองนี่มันบ่ประสบความสำเร็จคือว่าหนึ่ง ก็ลองแบบบ่ได้บูชนวนนะครับแล้วก็สอง ฝนตกใส่นะครับ <laughs> ฝนตกแห้งนะครับ บ่ได้ตั้งแบบเทิงปูนน้ำตั้งน้ำขี้ดินนะครับกลางแจ้ง ว่าแต่สิบ่ตกนะตกมา ผ่านไป ชั่วโมงครึ่งนะครับฝนตกนำลงมาก็เลย ผิดพลาดนะครับก็เลยมาเฮ็ด อี พี สามใหม่นะครับ ลองเบิ่ง อ่าเขาเอิ้นหยังก็ ทดลองนะครับ รอบที่สองรอบแรก ของข้อผิดพลาดที่สองนะครับเป็น อี พี สามนะครับ อี พี นี้นะครับ ครับเดี๋ยว ผมจะเติมไฟเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่า บ่ให้ไฟมันหลุดนะครับก็ ไฟก็พยายาม สิบ่ให้มันดับนะพี่น้องนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ คือว่าละพี่น้อง มัน ฝนมันตกฟืนมันก็เปียกหมดนะครับก็พยายามนะครับ เดี๋ยวผมสิพยายามออยไฟให้มันคงที่ไว้ตลอดนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้องนะครับ ครับตอนนี้ก็ ผ่านไปแล้ว ครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณสามสิบกว่านาที นะครับไฟก็ นี่ ไฟก็ยังลุกนะครับพี่น้องครับไฟทั้งใต้นี่ ที่ลุกมาอย่างพี่น้องนี่ครับผมใส่ตัวนี้ครับนี่ น้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกครับผมเอามาซอยนะครับซอยในการเผานะครับเพราะว่า อ่าฟืนมันชื้นๆนะครับก็ต้องซอยหาตัวซอยนะครับให้ไฟมันลุกตลอดนะครับพี่น้อง ครับ อี พี นี้ก็เฮ็ดให้มันสำเร็จก็คือ ให้ ถ่านออกมาดีก่อนนะครับก่อนสิหาแนวทางอื่นนะครับพี่น้อง ก็ ตอนนี้ก็ เอ่อ มันเข้าใกล้ได้นะครับนี่ อันนี้ก็ยัง อ่าร้อนน้อยๆนะครับ แต่ท่อนี่ร้อนแห้งนะพี่น้องนะครับร้อนแห้ง สังกะสีก็ออก เริ่มออกร้อนแล้วนะพี่น้องนะครับ ดินดินทั้งเทิงนี่เริ่มแห้งแล้วนะครับก็แสดงว่า ความร้อนได้นะครับ ก็รอ นะครับ ตอนนี้นาทีที่ สามสิบสี่สิบนะครับนาทีที่สี่สิบ ก็ผ่านมาแล้วจากสี่สิบนาทีนะครับ ไอ้โครงสร้างตัวนี้นะครับเดี๋ยวผู้ลางคนจะว่าสิถามนะครับว่าเอามาใส่เฮ็ดหยังนะครับ มาไว้เพื่ออีหยัง ผมไว้กันฝนพี่น้องนะครับเพราะว่าทั้งเทิงมันเป็น <laughs> มันเป็นท้องฟ้าจางปางนะครับกับบ่แน่บ่นอนนะครับ ขนาดเมื่อวาน เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย อี พี สองนะครับ ผมเริ่มจุดไฟผ่านไปชั่วโมงครึ่งมันก็ตกนะครับมันแจ้งคือกันอันนี้เอาป้องกันไว้ก่อนพี่น้องนะครับ อี พี นี้ต้องให้มันสำเร็จนะครับก็เลย เอานางร้านครับโครงนางร้านโครงนางร้านที่เฮ็ดฉากเวทีนี่แหละ นะครับเอามาตั้ง เพื่อกันฝนตกฉุกเฉินก็เอาแผ่นสังกะสีนะครับ มาวางจากสองแผ่นนะครับก็รอด อันนี้ก็อาจจะซอยได้หลายนะพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้อง อ่าหลายคนผมเห็นในคลิปนะครับ เขาเฮ็ด เตาที่ใส่น้ำมันนะครับน้ำมัน บ่ต้องใส่ฟืนนะครับเพิ่นใส่น้ำมัน ไฮดรอลิกน้ำมันเครื่องเก่านี่แหละนะครับ แล้วก็ อ่าทำการ ออกแบบแล้วก็เฮ็ดกล่องเฮ็ดราง น้ำมันนะครับ ก็ผมก็มีแนวคิดเสียคือกันนะครับแต่ว่า อันนี้เป็นเทื่อแรกเราก็ต้องทดลองกับฟืนไปก่อนแต่ว่าก็เอาน้ำมันมาราดซอยนะครับเทกันนี่ผมเทหาดใส่ที่แนมไปเห็นดำๆพี่น้องนะครับนี่ เห็นดำๆเนี่ยผมหาดน้ำมันไว้นะครับให้มันติดนะครับแล้วก็เทมาจากนี่เทจากปล่องทั้งเทิงนะครับพี่น้องนะครับนี่ ผมเอาแบบนี้เลยนะครับ นี่พี่น้องนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เทมาเลย ครับเท เทเทื่อนึงมันก็ลูกมาเบิ่มให้มานะครับ ลูกบ่เศร้านะครับพี่น้องก็เทเทละ เทปิดปิดคือใส่น้ำปลานี่แหละพี่น้องนะครับใส่ก็เทที่ใส่น้ำปลานี่แหละ เนาะ นะครับก็ ลองเบิ่งนะครับ ว่าสิออกมาแนวใด นะเดี๋ยวผมสิ พามาติดตาม เรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้เวลาก็ สิบหกนาฬิกา ยี่สิบสี่นาทีครับ ผ่านมาแล้ว ชั่วโมงครึ่งนะครับประมาณชั่วโมงครึ่ง กะ ผมก็ ใส่ไฟนะครับไปเรื่อยนะครับนี่ ไฟติดเรื่อยๆนะครับผมก็ยังใส่ตัวนี้นะพี่น้องนะนี่ นี่นะครับ มันเครื่องนะครับผมหยอดไปก็น้ำมันเครื่องที่มีอยู่ประมาณครึ่งขวดนะครับ ผมหยอดไปหมดไปประมาณจัก บ่ทันหอดเครื่องของเครื่องนะครับ ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับนี่ลด มันลดลงไปประมาณนิ้วหนึ่งนี่อ่าพี่น้องนะครับนี่ตรงนี้นะครับ นี่พี่น้องเนี่ยเห็นไหมครับนี่นะครับ นี่ผม จากจากนิ้วผมนี่แหละตรงนี้นะครับเหมือนไปน้อยเดียวนะพี่น้องนะครับ เทไปเรื่อยนะครับนี่กะเทนะครับ นี่สังเกตสังเกตตรงนี้นะพี่น้องนะครับ เทลงไป อืมมันก็จะขึ้นมากครับ นี่นะครับ ไอ้ที่มันขึ้นเพราะว่ามันขึ้นจากตรงนี้พี่น้องครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ซอยตรงนี้ครับ ซอยได้หลายครับพี่น้องนะ เออผมกำลังหุ่นอันนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับผสมกับน้ำมันไฮดรอลิกนะ นะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าจังใดแล้วพี่น้องนะครับผมก็ บ่ทันรู้กันว่ามันคายแก๊สยังนะครับ แต่ว่าทางล่างนี่ บ่ทันมีอีหยังนะพี่น้องคันคายมันก็สิ เริ่มขึ้นทางเทิงนะครับ ผมก็ ตัวนี้แน่บ่ทันเห็นนะพี่น้องแต่ว่า ดินปานานี่ ฮ้อนหมดแล้วล่ะพี่น้องนะครับ ฮ้อนแห้งโอ้ อันนี้ โอ้เตาฮ้อนนะครับ เก็บฮ้อนๆได้นะครับแต่ว่าก็ ต้องรอเบิ่งอีกจักหน่อยนะพี่น้องนะครับคลิปนี้ยาวเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผมมาพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ลืมนะครับ เตานี้เป็นเตาแรกนะพี่น้องนะครับ อ่า อี พี สามแล้วล่ะ เตาแรกอีหลีนี่คือ ผมเฮ็ดเสร็จแล้ว คลิปที่สอง อี พี สอง ผมเอาไปเฮ็ดไปบ้านแม่นะครับ แล้วมันบ่สำเร็จนะพี่น้องนะครับ เนาะ เฮ็ดแล้วมันบ่สำเร็จครับ ก็เลย ต้อง กลับมาเฮ็ดอยู่บ้าน เพราะอยู่หุ่นผมเผาแบบบ่ต้องหุ้มฉนวนนะครับบ่ต้องหุ้มฉนวนบ่ต้องใส่ดิน ผมใส่ฟืนอย่างเดียวนะครับ ทางในก็ใส่ฟืนครึ่งหนึ่ง แล้วก็ เผาไปสามชั่วโมงพี่น้อง ตอนชั่วโมงครึ่งนั่นฝนตกใส่ครับ ตกอย่างแรงเลย ผมตั้งในดินนะครับ กลางแจ้งเลยนะครับ อันนี้ไฟไฟทางล่างมันก็สิบ่ลุกแบบนี้เดะ มันบ่ลุกครับบัดนี้มันก็เลยกลายเป็น ไหม้บ่ ความร้อนบ่ทั่วถึงมั้งผมคิดว่านะครับ แล้วก็ถังบ่ได้หุ้มฉนวนนะครับ อันนี้หุ้มสังกะสีเก่าเนี่ยผมเอิ้นฉนวนนะครับ ผมเห็นเขาเฮ็ดก็เลยเฮ็ดบัดนี้มันประหยัดนะครับ คันเราไปเอาไอ้ ซื้อใยแก้วมามันก็แพงนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดเอาตั่วนะครับ ลองเบิ่งนะพี่น้อง ตอนนี้ผ่านไปแล้วชั่วโมงครึ่งนะครับ ไฟก็บ่ทันติดดอกนะครับ แต่ว่า ก็ความพยายามนะ พี่น้องนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่า มันเริ่มร้อนแรงแล้วนะครับร้อนแรง เนาะ ไอ้ ไฟขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ผมก็ใส่น้ำมันเรื่อยเนาะพี่น้องนะครับ สาดน้ำมันเรื่อยๆนะครับ ให้มัน สาดเทื่อหนึ่งก็ขึ้นเทื่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยว จักหน่อยนะครับ ผ่านไปจัก อีกจักครึ่งชั่วโมงนะครับ คันผ่านไปสองชั่วโมงมัน ติดบ่ติดก็สิให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็ ผ่านไปแล้ว เอ่อ จากจากนาทีนะบัดนี้ สามสิบ สองชั่วโมงนะครับ อันนี้เวลาผ่านไปแล้วสองชั่วโมงครับ ไฟก็บ่ทันติดนะครับ พอฟืนเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งสภาพฟืนก่อนนะครับ ฟืน ฟืนนี่นี่ท่อนรุ่นนี้นะครับ ผมเอาท่อนรุ่นนี้ใส่ไปนะครับ ฟืนนี่ เป็นฟืนชื้นนะครับ มื้อเช้าฝนตกนะครับ ผมก็เอามา ความชื้นนะฉีดหลายจักหน่อยนะครับ พี่น้องนะครับ ผมตัดแต่ผมตัดตัดท่อนประมาณนี้นะพี่น้องนะครับ ตัดท่อนก็ยาวเติบอยู่เด้ โอ้เขี้ยงของเขานะประมาณห้าสิบเซนพี่น้องนะครับ ประมาณห้าสิบเซนเลยนะครับ นี่ครับ ศอกกว่าพุ่นนะครับนะครับ ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ตัวนี้ก็ ลงอีกจักหน่อยนะครับ ไฟที่มันขึ้นเทิงๆเนี่ยเพราะว่าผมสอดไม้นะครับ สอดไม้ไผ่ไปแบบนี้นะครับ มันก็เลยขึ้นมานะครับ มันก็บ่ขึ้นหรอกนะครับก็อาศัยซอยนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้ให้มันซอยกันนะครับ เนาะนะครับ ในชั่วโมงที่อ่านาทีที่ หกสิบแล้ว ร้อยยี่สิบสองชั่วโมงแล้วครับสองชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราเบิ่งไปเรื่อยนะครับ ครับก็เหนียวผ่านไป ตั้งแต่บ่ายสองห้าสิบสามเนาะพี่น้องห้าสิบสามห้าสิบสี่นะครับ ก็บ่ายสามอะประมาณบ่ายสามนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ ทุ่มสี่สิบเอ็ดนะครับ ไฟติด ติดมารอบนึงนะครับ ผ่านไป อ่าราวๆ ห้าชั่วโมงนะครับแม่นบ่ อ่าสิบสอง สี่นะฮะสิบสี่ห้าสิบ ห้าสิบ หก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ห้าชั่วโมงนะครับพี่น้องนะครับ ผ่านไปห้าชั่วโมง นะครับ ก็ ไฟติดมารอบนึงนะครับรอบนี้ก็น่าจี อ่าอีกจักบ่เกินครึ่งชั่วโมงก็น่าจะติดแล้วนะครับ น่าจะประสบความสำเร็จในรอบนี้นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันติดอีกทีนึงนะครับ ครับ ตอนนี้เวลา เอ่อ เท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบสองนาฬิกาครับยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบ เกือบเกือบห้าสิบแล้ว ก็ ใช้เวลาแปดชั่วโมงครับพี่น้องครับ กว่าสิจุดไฟติดนะครับตอนนี้ ไฟติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ นี่ครับเดี๋ยว ปิดจน สังเกตเบิ่งว่าตอนนี้ไฟขึ้นแล้วนะครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ไฟขึ้น สูงแล้วพี่น้องนะครับ ก็ที่แรกว่า นั่งเบิ่งนะครับว่ามันบ่ขึ้น พอมันขึ้นแล้วก็ว่าแต่แม่นมันมันเป็นของไอ้ ที่ผมหยอดหยอดไม้ตรงตรงกลางนะครับไม้ตรงกลางก็บ่ทันหมดนะครับ แต่ ผมมาสังเกตเบิ่งข้างล่างครับ ตัวนี้ นี่ครับ ไฟมันลุก นะครับ ไฟมันลุกแล้วนะครับผมก็สิถอย ถอยฟืนนะครับ นี่นะครับ ผมสิถอยฟืนแล้วพี่น้องนะครับ นี่ครับ พยายามเอาฟืนถอยแล้วนะครับ เพราะว่า ไฟมันติดแล้วมันบ่ต้อง ใส่ฟืนแล้วพี่น้องนะครับ นะครับ นี่ แล้วก็สิถอยฟืนได้แล้วนะครับ ฟืนก็ถอยลงมาได้แล้วนะครับ นี่เลย นะครับ ตอนนี้แก๊สแก๊สติดติดเต็มที่แล้วนะครับ พี่น้องนะ คือบ่ต้องบ่ต้องใส่ฟืนแล้วนะครับ นี่ โอ้เห็นคาตาแล้วครับ ว่าแต่สิบ่ได้ผลนะพี่น้องเนาะ ใช้เวลาแปดชั่วโมงเต็มๆครับพี่น้อง มื้อนี้อดทนแรงครับ บ่คิดว่าเจ้าของสิอดทนได้ปานนี้นะครับ นี่คือผมถอยฟืนออกมาแล้วนะพี่น้องนะครับ ข้างในมีแต่ถ่านนะครับ มีแต่ถ่านอย่างเดียว นะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้เบิ่งนะครับ ไฟ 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 มาปิดไฟไม่ใช่ไหม มาปิดไฟให้แหน่เร็วไฟมันติดแล้ว นี่ครับ นี่คือ อาการไฟติดนะครับ นี่ นี่เห็นชัดๆนะครับพี่น้อง นะครับ นี่คือ ข้างล่างสิเป็นแก๊สนะครับ เห็นบ่ แนมไปสิเป็น อ่าลูกแก๊สนะครับ มันเป่าลงมาทางล่างนะครับ แล้วก็ทางเทิงสิเป็นลูกไฟนะครับ นี่ ติด รอบนี้อาจจะติดแน่นอนแล้วนะครับ เพราะว่ามันติดมารอบหนึ่งแต่ชั่วโมงที่ห้านะครับ ผมถามมาอีกสามชั่วโมงเต็มๆนะครับ ไอ้ที่มันแตกขึ้นนี่พี่น้อง เพราะว่า มันยังมีอัน ท่อนท่อนฟืนนะครับ ที่ผมหย่อนลงไป นะครับ ตรงกลาง แต่ว่านี่สังเกตได้แล้วว่าแก๊สทางล่างมัน แล่นเต็มที่แล้วนะครับแล่นสิเต็มเตาแล้วนะครับ ผมก็เลยถอยถอยฟืนนะครับ เปิดไฟขึ้น อันนี้ถอยฟืน ฟืนออกมาหมดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่พี่น้องนะครับนี่ ฟืนซุ่มนี่ผมถอยออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เออ บัดนี้ ก็ มันนี้ขึ้นเต็มที่แล้วครับ ใช้เวลาแปดชั่วโมงเต็มๆพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะพี่น้องเนาะ
เออ แล้ว
ครับเดี๋ยว มื้ออื่น จักสิยามใดดอกพี่น้อง แต่ว่า คลิปต่อไปนะครับ เป็น อี พี สี่ นะครับ มาเบิ่งถ่านกันว่า ถ่านมันสิไหม้หมดบ่ เพราะว่าผมใส่แต่ก้อนใหญ่นะครับถ่านก้อนใหญ่ที่ผมให้เบิ่งไม้ท่อนใหญ่ที่มื้อกลางวันนะครับ ก็จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องนะครับ ติดตามไว้ขอบคุณครับ
ตามได้แล้วก็หนาพร้อม